สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่กันตรีจะมาพามาชมบอนสีที่ยุบไปนานเนาะ หายไปประมาณ 3-4 เดือนนะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตระกูลบอนสีขาวนะคะ เรียกว่าเจ้ากรุงลงกานะเพื่อนๆนะคะ หูใบจะตื้นนะคะ หูใบจะตื้นกว่าท้าวสหัสเดชะ และใบก็จะกว้างกว่า นะคะ กระดูกใบนะคะ กระดูกใบจะมีสีขาว สีขาวเยอะกว่าสีเขียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสร้อยนะคะสร้อยตรงริม นะ สร้อยตรงริมใบมันนะคะเขาเรียกสร้อยนะคะ ตรงขอบใบมัน นะ ขอบใบสีเขียวน้อยกว่านะเพื่อนๆ แล้วสะดือจะมีสีแดงนิดเดียว สีแดงนิดเดียวนะคะ ไม่มากเหมือนกับ ท้าวสหัสเดชะ นะใบจะเป็นสีขาวเยอะเลย เนี่ยนะชัดเจนนะคะ สีขาวเยอะเลยนะคะ เจ้ากรุงลงกา สีขาวเยอะเดี๋ยวมาดู หูใบจะกว้างเนี่ยนะคะ หูใบจะกว้าง ใบจะกว้างประมาณนี้เลย นี่ ใบกว้างนะคะ โอ้อันนี้ชัดเจนนะเพื่อนๆลองมาดู ใบกว้างกว่า กระดูกใบเป็นสีขาวอมเขียว นี่นะคะท้าวสหัสเดชะ สีขาวจะเยอะนะคะ ใบเขาสีขาวจะเยอะกว่า ไอ้เจ้ากรุงลงกาสีขาวจะเยอะกว่าท้าวสหัสเดชะนะเพื่อนๆ สร้อยนะคะสร้อยตรงใบนะเขาเรียกสร้อย เดี๋ยวเพื่อนๆชมมาดูด้านนี้ ไหมสีขาวเยอะเลยนะคะ ขอบจะเป็นสร้อย ขอบใบ ต้นนี้เลยนะคะท้าวสหัสเดชะ ทีนี้ก้านนะก้านจะออกเป็นสีเขียวก้านบัวนะคะ สีเขียวก้านบัวบางต้นก็ เป็นสีออกเปลือกมังคุดนะเพื่อนๆ คือเรา ถ้าดูทีละครั้งน่ะ แยกแทบไม่ออกเลยว่าต้นไหนเป็นท้าวสหัสเดชะต้นไหนเป็นเจ้ากรุงลงกานะคะเพราะว่าเขาจะคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ตัวเนี้ย ดูหูเขา ใบเขาจะเป็นแบบนี้ เจ้ากรุงลงกา ตัวนี้คือใบเจ้ากรุงลงกานะคะเพื่อนๆลองมาดู สีขาวเยอะเลย ขอบใบมีสร้อยเห็นไหมคะเป็นสร้อย เจ้ากรุงลงกา เป็นบอนตระกูลสีขาวนะคะเพื่อนๆ เจ้ากรุงลงกานะคะ ค่ะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลา FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ